เมื่อกี้ยังยังแย่งกันอยู่นะเมื่อกี้
อืม
เอ่อยังไง
แล้วก็แล้วก็ อ่า ไม่แย่งกันแย่งกันตีแล้วใช่ป่ะแล้วก็แยกกันเกินครับเมื่อกี้ บางคนไปอีกฝั่งหนึ่งบางคนไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคครับ
แล้วก็อ่าสนับไม่ต้องไปถีบเขานะครับ เวลาเขาปั๊มเพนเดินไปที่อื่นเลยครับ ไปต่อยที่อื่นเลย
ใช่ใช่
ครับ มีมีเพิ่มอีกไหม
แล้วก็ไม่ควรชุบกลางดง อุ้มไปชุบเลยครับ มันเสียเวลาแต่แต่แต่ชัวร์
พี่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 ขอถามงี้ได้ไหมล่ะถ้าสมมุติว่า กรณีที่ว่าเราวิ่งไปชุบเนี่ย
ต้องไล่ตัว
คือควรจะมีเพื่อนไป cover ที่แบบตามหลังไปไหมแบบอย่างเช่น เอาหน้าจุ่มกำแพงใช่ไหมเราควรมีเพื่อนแบบไปกันไว้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ถ้าอยากชัวร์ก็กันไว้พี่กันไว้
โอเค
เพราะว่าเวลาเวลาเวลาฟาดไปใช่มันจะหันหน้ามาหาฝั่งตรงข้าม
โอเคได้ครับโอเคเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะพร้อมเล่นนะ
โอเค
เล่นไปเล่นไป
เอ้ยพี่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 ตาไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าตาไปเข้าห้องน้ำพี่ตาไปเข้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไรพี่ตาเรียนไปกัน
เข้าเลยนะเข้านะเข้านะงั้นเข้าเลย
เขาอยู่ตรงฟุตบาทระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
เฮ้ยอย่านัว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนูตัดไม้ออกให้หนึ่งคน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหน้าโดนหน้าโดน
เราแตกเราแตก
หายแล้วแป๊บนึงนะ
เราแตกเกินไป
โอ้เลีย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลมหน่อยเราแตกเกินไปพี่ตายนะพี่ตายนะ
หน้าตายครับ
พี่เอาจ่างหน่อยพี่เนี่ย
หนูชุบเลียนะชุบไม่ติดวะพี่ดา
พี่โดนพี่โดนพี่โดนเยอะมาก
ไป อุ้มหนูนี่
สวย
ไปอุ้มหนู
พี่พี่จ่างโดนจ่างโดนจ่างโดน
เราเราเราแยกเกินไปครับอันเนี้ย
เอ้าพี่ได้อยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย
โอ้โห
อยู่อยู่
ได้อะโอ้ยมีผู้เล่นอ่ะ
อ้าว
อืม
วายุครับวายุครับใจเย็น
ชุบเลียก็ชุบไม่ได้มันบอกไม่มีผู้เล่นอ่ะมันกดอุ้มชุบอะไรนะ
จ่างตาย
ๆเอฟ เก้า ครับ
กดอะไร เอฟ เก้า
เหลือแค่
ตอนนี้เหลือลีอาเหลือขนมปังโอ้ย
จบแล้วจบแล้ว
เหลือพี่ตัด
อืม
โอเคเหลือพี่ตัด
พี่หล่ำพี่หล่ำตอนเนี้ยคือพอมันวิ่งต้องอุ้มแล้วก็ไปอ่ะมันเหมือนแบบมันไล่ตีอ่ะแล้วมันชุบไม่ทันเพราะว่ามันต้องวิ่งไปกลางดงใช่ไหม
ขอโทษเปิดไมค์อยู่โทษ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 เนี่ยพอเปิดไมค์แล้วแม่งหลุดอะไรเงี้ย
ดีดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับ
อ่าก็คือไม่มีคนโคบแบบอย่างนั้นอ่ะปัญหาอ่ะมันเมื่อกี้
อืม
มันต้องประกบไงนะหลังมันต้องแบบไม้กับหมัดเหรอ
เราแบบ
อ่าแล้วก็บางคนตายบอกว่าตายตรงนี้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  เพื่อนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วเพื่อนก็จะหัน
อืม
เพื่อนก็จะหันแล้วก็จะเสียเวลา แล้วก็ถ้าถ้าบอกจุดเพื่อนจะได้หันหน้าแล้วเดินตรงไปเลย
อ่ะฮะแล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แตกด้วยเหมือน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 ไฟเราแตกอ่ะ
ไม่พี่ไม่กี้นัวเกินพี่ช็อตแรกอะ
ถ้าถ้าถ้าชุบถ้าถ้าเดินไปชุบไม่ได้อุ้มไง
อุ้มอุ้มนี่ เอฟ เก้า เหมือนกันปะ
อุ้มแล้วก็คนคนสั่งในทีมตอนเนี้ยคนสั่งในทีมตอนเนี้ย
บอสอยู่ไหน
บอกด้วยว่าชุบชุบตรงไหน
เราอยู่ที่ไหนนะตรงเนี้ยตรงนี้เราอยู่ training อะไรนะ
battle หนึ่งพี่
battle หนึ่ง
battle หนึ่ง
กด เอฟ สิบ
ว่าต้องพาบอสไปทำอาวุธก่อนหรือเปล่าพี่
เอาเอาเพชรไปให้บอสดิ
แล้วก็แล้วก็ไม่เวลาตายไม่ต้องแบบโอ๊ยอายแบบ
ลำไปหาบอสลำไปหาบอสก่อนลำไปหาบอสก่อนเดี๋ยวตรงนี้ได้เลย
มาแล้ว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 
ไปไปไป
มัน
เอาเลยพี่ดาติดไอ้นั่นด้วย
ยากว่ะ
มีใครครบหนูได้ป่ะติดกับ
เติมแล้วเติมแล้ว
มาอหนึ่งครับบอส เอฟ สิบ แล้วก็มาอหนึ่งอโซนครับอโซน
จากจากพี่พี่ผมอยู่สั่งสั่งเล่น
โอเคโอเค
ครบก่อนครบหน่อยหนูครบพี่หน่อยอย่าเพิ่งไป
สวยสลีป
โดมหนึ่งเหรอ
อโซนครับอโซนเดี๋ยวผมให้ให้ตีอาวุธก่อน
อโซนอ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ชุบได้ตัวชุบ
โห
ตรงไฟแดงหลัง
ตาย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 โอเคโอเคพี่พี่พี่
พี่ดาโดนเลี้ยงหลังอยู่ค่ะ
ตอนนี้
ครบหน่อยคน
ตอนนี้เรียก
สวยครับ
เขาเรียกกัน
สลิปเล่นทีนะ
เลียเลียมาด้วย
พี่บุ๊ท
ชุบแม่
กันให้กันให้กันให้เล่นไปกันให้เล่นไปเล่นไป
เนี่ยมันต้องชุบกันมันวิ่งไปแล้วมันโดนอ่ะ
คุณมาชุบคุณมาชุบพี่ตัดคุณมาชุบพี่ตัด
เธอเล่นหน่อย
ประมาณสิบแปดล้านรอบ
เอาคุณมาต่อ
มาลุกมาลุก
เล่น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 คนเดียวเดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว
ตายไหม
ข้างบนข้างบนไม่เป็นไร
เอาไปเลย
แม่มันจะหอมฉุย
อีกคนเนี่ยพี่พี่คนนี่นี่นี่คน
เหลือใครเหลือใคร
เอาหายไปไหนวะ
อยู่ไหน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตรงข้างบนเนี่ยทางไปอยู่บนฟุตบาทบนต้นมะพร้าวต้นอะไรไม่รู้
ปีนออกมาแล้วปีนออกมาแล้วปีนออกมาแล้ว
สวยพี่
ชุบ
ของเราเนี่ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบเธอหน่อย
เจ็ดแค่เข้ากำแพงอ่ะ
เข้ากำแพงไม่เท่าไหร่เอาไว้พูดข้างบนนี้
บอสอันนี้ผมครับ
ไม่โทษโทษพี่ขนมปัง
บอสเลขอะไรครับ
อ่ะถนนบุ๊ทถนนบุ๊ทถนนบุ๊ท
ให้มันเดินตามกูเนี่ย
ผมเองครับบอสบอสผมเองครับบอสเลขอะไรครับ
ต้องทำยังไงอ่ะ
กดกด delete ครับ delete
เอ้ย
อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันตัวเดียวนี่
ไปไปห้องก่อนไหมเสียงมันตีกันตอนนึง
ได้ครับ
สวยครับสวยครับ
ไม่มีห้องครับ
เอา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 
อีกคนอีกสอง
มาปล่อย
โอเคโอเคปล่อย
ให้ขนมปังเล่น
พี่โต
เอา
โตเล่น
เอามาปล่อยแล้ว
เนียเล่นโอเค
ต้องเอาอาวุธยังไง
บอสบอกเลขบอสบอสกด delete แล้วดูเลขซ้ายครับ
เหลือคนเดียว
หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ผนังผนังพี่ด้า
เขารีไฟแล้ว
ครับบอสตีปากฉลามเลยครับ
รีไฟรีไฟรีไฟ
ไฟรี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 ไฟ
บอสไปตีปากฉลามเลยครับได้แล้ว
สวยสวย
แล้วถ้าพี่จะตุยพี่ต้องทำไงอ่ะ
เอฟ หก
ปั๊มเพนครับ
เอฟ หก
จำเพนอ๋อหมายถึงอ๋อ
กดตีแล้วครับ
โหลุงนี้ซื้อเพนสักร้อยขวด
ใช่ใช่
เอาพี่ตาซื้อได้ไหมอ่ะ
เขามีเพลง
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่ตัดพี่ตัดเอาเพลง
แหมมันจังหอมฉุย
ให้หมดก่อนให้หมดก่อนก็ได้
เอาเอาไปเลยพี่เป็นหมื่นคน
กด
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้จ่างไอ้จ่างก็ว่างเหมือนกันนะนั่งนั่งซื้อเพลงอะ
เสียงดังครับ
พี่ก็ปั๊มไงไปร้อยหนึ่งใช่ไหมแล้วกดตกลงตกลงตกลงอะไรเงี้ย
โอ้โหเจ็ดเค ขอบคุณโอ้โหนี่พี่ได้มาพันขวดเหรอเจ็ดเค ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับพี่พี่
ครับว่าไงครับ
บอสบอสเราอ่ะมีใครไปรับยัง
ผมผมรับอยู่
รับรับใช่ไหมพี่โอเคครับ
นี่เขาจะมาแล้วไม่ของเขาเหลือกี่คนวะเนี่ย
บอสตีบอสตีอาวุธยังครับ
ลำลำมันต้องไงต่อวะ
นี่บอสบอสตามผมมาครับดูดูดูตัวผมเนี่ยบอสมาตรงนี้แล้วก็อยากอยากเล่นอาวุธแล้วครับ
เมื่อกี้
สนับก็ได้
สนับมันต้องใช้เพชรสี่สิบครับ
เมื่อกี้ที่อยู่ค่ะพี่
อะไรนะ
สนับมันต้องใช้เพชรสี่สิบครับตอนนี้เขาเล่นหมัดเปล่าครับ
หมัดเปล่าหมัดเปล่า
บอสบอสมาตรงตู้ครับครับมายืนตรงตู้ครับมันจะได้ครับได้ แล้วครับปักปากฉลามหรือไม้อะไรก็ได้ครับ
ครับปาก
ตรงแบบเดิมเขานี่เขาจะมา
ถ้าสมมติว่าจะยืนให้เพื่อนบูทก็คือต้องยืนข้างๆคนที่ชุบใช่ไหม
ยืนข้างหน้า
ยืนข้างหน้าค่ะ
อ๋อต้องไปถ้าถ้าเขายืนจุ่มกำแพงแล้วต้องยืนตรงไหนอ่ะ
ก็ยืนข้างๆไงยืนข้างๆข้างๆ
แหมมันจังหอมฉุย
มาครับแล้วก็ เอฟ สิบ แล้วก็ เอฟ สิบ
พร้อมนะครับ
แล้วก็ battle หนึ่ง
ยืนข้างๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
battle หนึ่ง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมไปพร้อมไปครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ไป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 
ได้ครับ
เขารอบอสว่ะ
เนี่ยบอส
รับบอส
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเขาเล่นกัน
เอาไงเอาไง
เปิดกระเป๋ากดอะไรอ่ะ
กด เอฟ สอง ครับ แล้วก็อาวุธอาวุธใส่ในตัว บอสซื้อเพนเป็นพันเลยนะครับ
เขาแล้วบอกว่านี่ก็ได้นะเขาน่าจะเข้าใจแล้วเขาเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขากดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
รอแป๊บพวกเด็กขี้แค้นรอแป๊บพวกเด็กขี้แค้น
เล่นเลยเล่นเลย
นี่เรากระจาย
บอสเอาเพนไว้ในตัวด้วยนะ
กระจายจัง
เล่นเลยครับ
ไม่หนูไปบอกให้เขารอ
อย่าใจดูทุกคนด้วย
เขาเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
นะอย่าลุยกันนะ
ครับปากฉลาม
โตออกมาปังออกมาปังออกมาก่อนเดี๋ยวมึงรีบเข้า
โทษค่ะพี่
บอสนี่ครับมาตรงนี้มาซื้อเพนตรงนี้
ได้คนหนึ่งเขาชุบพี่ตา
อ๋อซื้อสามมันขอแล้วโอเคครับได้เยอะแล้วครับได้เยอะแล้วมาเลยครับมาตรงนี้ครับ
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
เฮ้ยลำบอกไม่ต้องตีเธอ
มีคนมีคนนึงมีคนอย่าแย่งกัน
ไม่ใช่
ครับแย่งครับ
สวยดิฟ
ขอบูทเพื่อนสักทีกว่า
ปาเถอะเขาเกิดมาเขาเกิดมา
โอ้โอ้โอ้ยประโดนอัดเข้ากำแพง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปช่วยแจกเท่ๆว่ะ
มีอาชุบพี่โต
โอ้โห
พี่พี่ด้านหลัง
หนูตายนะ
อุ้ยหัวแตก
ไม่ทันละ
คุมาตายตรงตึกซ้าย
โอ้โห แค่
จุ่มจุ่มเออจุ่ม
เฮ้ยพี่โนเนียโดนพี่โนเนียพี่โนเนียจางจางจาง
โนโดนโนโดนโนชุบอยู่โอเค
ครบครบ
นี่จางเหรอ
ไม่ทันละ
ครบหนึ่งด้วยครบหนึ่งด้วยหนึ่งชุบอยู่
จ่างครบอยู่นะแต่มีคนจะมาที่จ่าง ไม่มี
ครบนี่คือปั๊มเหรอ
มามามา
เขาจะเขาชุบเขาอยู่เขาชุบอยู่เขาวิ่งไปไกลมาก
หนูตายหนู
เขาวิ่งไปหลังกำแพงพี่ด้านหลังนู่นอ่ะ
เฮ้ยอุ้มไม่ติด
ผมก็
ชุบเลย
หนูอยู่กัน
ใครทั้งวันเนี่ย
สีดำคือพวกนั้นค่ะพี่
ใช่สีดำคือฝั่งตรงข้ามครับบอส
อุ้มติด
นี่พี่มันเขาครบตรงนี้เขาชุบตรงนี้
ครบตรงไหนคะหนูชุบอยู่
เอาน้องหน่อยครับช่วยน้องหน่อยตัวหลังตัวหลัง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กระจายมากเลยอะ
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว เดี๋ยวรวมเดี๋ยวรวมอุ้ยใครแทงกูอะเอาบอสเหรอ
ตัวสวนสวนไปสวนได้สวนได้
ครบได้ครับ
มีคนโดนไล่อยู่ฝั่ง
เออจาง
ครบหน่อยพี่
พี่สลีปพี่สลีปมาเหรอ
เห็นไหมบอสจางอยู่ในกำแพงโอ้ยโอ้ย
พี่ครบจางนะ
บอสครับบอสบอสบอสครับมานี่บอสบอสครับเขาตีกันอยู่บอสบอสมานี่เดี๋ยวผมผมสอนปากฉลามให้ บอสบอสปิดเสียงใน ดี ซี ก็ได้ครับเดี๋ยวผมสอนปากให้ ขอบคุณครับยี่สิบบิตครับพี่จะเล่นผมบอสบอสจะเล่นปากใช่ไหมครับ เอาแบบแบบเทคนิคแบบไหนครับอยากแบบบูทลมครับ
เฮ้ยปากพี่ได้อยู่
ได้อยู่ครับ ไหนไหนบอสบอสลองหน่อยครับ ปั๊มเพนด้วยนะครับ เย็ด มาบอส เอาเอาบอสไปไหนนั่นบอส บอส บอสเขาตีกันอยู่บอสเขาเขาตีกันอยู่ บอสบอสหนึ่งหนึ่งกับผมก็ได้ครับมาหนึ่งหนึ่งกับผมรอก็ได้ครับจะเขาตีกันอยู่ เนี่ยครับเวลาแบบบูทลมครับ
ฮัลโหล
สื่อสารได้คือคือทุกอย่างจะโอเคเลยครับ
เลียปิดมาอยู่นะ
แล้วบอสผมมาแล้วบอสผมมา
เลียไม่อยู่ป่ะยังนอนอยู่เลยเลียยังไม่เกิดเลย
เนี่ยเมื่อกี้บอสจ้วงผมมาทีนึงเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
เขาเล่นไม้
เขาเล่นไม้เหรอ
ใช่มีหรือเปล่าไม้น่ะ
ไม่ได้ซื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเล่นไม้กันแล้วมาสนับปากฉลามเขา ตาขึ้น
แล้วทรงผมลุงโอ้โห
แต่ทรงผมนี่คือทรงผมขี้เกียจเปลี่ยน พวกนี้คือทรงผมขี้เกียจเปลี่ยนเหมือนกัน
ไอ้หลัง
ปล่อยมังกรปล่อยมังกรปล่อยมังกร
ไม่ได้อยู่ในดีดาวบอส
เนี่ย
อยู่ในเกมเปล่า
ทรงผมขี้เกียจเปลี่ยนเหมือนผมใช่ไหมบอส
ไอ้หลังไปไหนวะ ไอ้หลังตัวไหนเนี่ย
หรอพี่ลำใส่หมวกนะ
ไม่รู้เนี่ย
ตัด
ว่า
ลุง
เวลาเขาปั๊มอยู่แล้วเราทำท่างัดเขาอะตีงัดทำยังไงวะ
บูทไง
เอครับ Shift A
บูทเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลงเดี๋ยวเราค่อยลงลึกตรงนั้น
Shift A
Shift A อย่างเดียวครับพี่พา Shift A
รัดเมอร์อยู่หรือเปล่า
Shift A แล้วก็คลิกครับพี่
กดแค่ Shift A ครับ Shift A Shift A เฉยเลย Shift กับตัว A อ่ะ Shift A ค้างไว้ครับแล้วคลิก
ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่ตัดโกไว้พี่พี่ตัด
พี่ตัดไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผม cover ใช่วะใช้คำถูกวะ
พี่ปังตายอยู่ฝั่งตรง
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
พาโบทีมแดงคือผมเองครับ
มาว่ะรอบนี้มาว่ะ
พาโบมีโนเนียเต็มทวิตเตอร์เลย
นี้สี่สี่
หมดนะครับ
มีพาโบโนเนียคืออะไรวะ
พี่ดูทวิตเตอร์ดิ
นะลีนะลีนะลีไฟนะ
โอ้โหทั้งพาโบทั้งโนเนียครบเลยเยดโดไหลมากเนี่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี ไงพี่ เอฟ ซี
พี่พี่ดูพี่พามาดูพี่
กดอะไรโทรศัพท์ออกวะกดอะไรโทรศัพท์ออก
พี่พาพี่พาดูดิดูดิดูดิ
M ครับกด M พี่กด M กด M กด M
พี่เนียนดูดิฝั่งตรงข้ามมาดูดิ
บอสไปเดี๋ยวยืนดูตัวจริงหน่อยไปตัวจริงฝั่ง
ตัวจริงอ่ะพี่ตัวจริงมา
ตัวจริงว่ะเฮียตัวจริงว่ะดูตัวจริงอ่ะนี่
เย็ดโด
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 โอ้โห
โอ้โห
โอ้ตัวจริงว่ะ
เย็ดโดพาโบโนเนีย
เฮ้ยบอสสวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย็ดเย็ด
เย็ดเย็ด เย็ดพาขึ้นหน่อยได้ไหมพาขึ้น
อีกสักไฟไหมฮะก่อนเมืองลีอ่ะ
อีกไฟค่ะเดี๋ยวเมืองลีนะคะ
พาโบ
มาครบเลยแค่ โนเนียโนเนียก็มา
โนเนียก็มา
อ่ะเดิมไป
เวลาเวลาเราใช้หมัดอะแล้วพอเขาบูทเอ้ยเขาลงไปปั๊มเพนอะทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับพี่
ถ้าถ้าถ้าเขาไปปั๊มพี่วิ่งหาคนอื่นเลยครับ
มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา